ตอกอีกท่านหนึ่งนะคะเขาก็เจอเรื่องตะลึงเหมือนกันเพราะว่าไปเจอกับหินรูปร่างคล้ายๆกับพญานาคอยู่กลางป่าตอนที่เธอเข้าไปเก็บเห็ดค่ะ
เออมาเก็บเห็ดอยู่ดีๆเจอหัวงูยักษ์ งูหรือพญานาคก็บ่รู้มึงเอาเด้อจ้านี่เด้อ นี่หูตา ปาก จมูก มีเกล็ด
เอาละสิเอาละสิดูอย่างนี้เหมือนเหมือนกันนะ
อืม
เหมือนหัวงูแหละแต่บางคนบอกถ้าเป็นงูยักษ์ก็คือพญานาค
อืม เออใช่
อ๋อ
เออ
ลักษณะคุณสังเกตเลยนะมีตามีปากนะมันเป็นรอยแตกของหินเนี่ยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีรอยแตกของหินซึ่งดูเหมือนกับเป็นเกล็ดงู
โอ้ยอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
ดูเหมือนไหมล่ะคุณ
เหมือนนะ
คล้ายๆ
ดิฉันพยายามที่จะไม่คิดมากนะแต่ต้องยอมรับว่าเออมันคล้ายมากๆจริงๆนะ
คล้ายจริง
อืม
คะชาวบ้านที่เขาออกไปหาเห็ดในป่าโดยบังเอิญเนี่ยค่ะเขาก็ไปหาตามธรรมชาติของเขาแต่ปรากฏว่าไปเจอหินก้อนใหญ่ก้อนนี้อะค่ะ
อืม
ซึ่งมันอยู่ในอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์เหรอ
พอเจอปุ๊บหูเธอตื่นตกใจเข้าไปดูใกล้ๆไปสัมผัสแล้วก็ไปชี้ไปจิ้มไปจับดูนะคะ
ครับ
บอกตั้งแต่เกิดมาเข้าป่าหาเห็ดมาไม่เคยเจอหินรูปทรงประหลาดคล้ายกับพญานาคขนาดนี้มาก่อนเลย
นั่นน่ะสิ
หลายคนก็มองว่าหินประหลาดก้อนนี้เนี่ยมันจะตรงกับตำนานที่เล่าว่า
ว่า
พญานาคกลายเป็นหินของทางจังหวัดกาฬสินธุ์หรือเปล่า
เออ
เออเขามีตำนานเล่าขานกันมานะคะ
กาฬสินธุ์ก็มีแบบนี้เนาะ
อืม
เออคือ
คืออย่างที่เราเคยเห็นนะหิน
ค่ะ
ค่ะ
ที่มันรูปร่างคล้ายๆกับหัวงูที่ดังๆน่ะ
เออ
อืม
บึงกาฬปะ
ก็มีอยู่แล้ว
ใช่บึงกาฬ
ถ้
ใช่
ถ้ำ
ำ
ถ้ำนาคานาคีต่างๆคือมี
นาคา นาคี
ใช่ไหม
มีแหละนะคะแต่ว่าที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เพิ่งจะเจอ
เออ เออ
แล้วเจอด้วยชาวบ้านด้วยที่เขาเข้าป่าไป
เออ
อืม
คุณเหมือนคิดอะไรอยู่คุณชนะ
ผมกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเหมือนกับที่ที่บึงกาฬอะไรยังไงแล้วมันอาจจะมีอีกก็ได้
ที่คนนิยมไปกันนะ
ที่คนเขานิยมไปอ่ะ
ใช่ มันก็มีอีกหลายที่
เออก็คล้ายๆกัน
เออ
นะอาจจะเป็นส่วนหัวส่วนหางส่วนตัวหรือยังไงก็ว่า
เออ ใช่
ใช่ไหมถ้าเจอเพิ่มอีกแล้วก็มันกลายเป็นว่า
กันไป
แหล่งท่องเที่ยวได้นะ
เตรียมพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวไง
เออนะแต่ว่าอามองแง่มุมเรื่องของธรรมชาติมันก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่าหินมันก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายร้อยหลายพันปีถูก
อืม
ค่ะ
ไหมฮะ
ครับ
มันก็มีการผุกร่อนแล้วเป็นรูปร่างต่างๆให้เราได้จินตนาการกันไปได้อะยังไงก็แล้วแต่แล้วแต่ความเชื่อที่จะคิดเอาละกันนะคะ
ทางนี้